นิทานอีสปเรื่องแม่ปูกับลูกปู เช้าวันหนึ่งแม่ปูพาลูกๆออกมาเดินหาอาหารที่ชายหาด แม่ปูเห็นลูกปูเดินเฉไปเฉมา ไม่เป็นระเบียบ จึงบอกลูกๆว่า ลูกปูเดินแบบนี้ไม่สวยเลยนะจ้าลูก ไหนลองเดินตรงๆให้ดูหน่อยสิ ลูกปูจึงพูดกับแม่ปูว่า ถ้าอย่างนั้นแม่ช่วยเดินให้พวกหนูดูหน่อยสิ พวกหนูจะได้เดินตาม แม่ปูจึงเดินให้ลูกๆดู แต่มันก็ไม่สามารถที่จะเดินให้ตรงได้เช่นเดียวกัน หลังจากวันนั้นแม่ปูจึงไม่กล้าสอนลูกในสิ่งที่ตนทำไม่ได้อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อนจะสอนใครควรทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้ได้เสียก่อน สมดังพุทธภาษิตที่ว่า อัตตานัญเจ ตถากายิรายะถัญญะมนุสสาสติ ถ้าพร่ำสอนผู้อื่นฉันใด ก็ควรทำตนฉันนั้น ขอเจริญพร